เซนครับ Official
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยเราไปอยู่เกม Free Fire อย่างนั้นเลยเนี่ย
เฮ้ย นี่เราอยู่ที่ Free Fire เหรอ
อ่ะ จำที่ฉันคืออะไรนะมันชื่อว่าอะไรนะซินซินอึสึซินอึเซอะไรนะ
ซีจีเอลจีอิสึอะไรสักอย่างอ่ะเออ
เออมันฉันคือหมูอะนะวันนี้ฉันจะไปตามพิฆาตศูนย์เกี่ยวอะไร
อ่ะ เซนอิสึเออ
Free Fire วะ เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับเอาเป็นว่าเราอยู่ในเกมของ Minecraft Free Fire ใช่ป่ะนะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหม
วันนี้ก็มาอยู่กับราฟาเอลใส่ชุดจ็อกเกอร์
ทุกคนผมบอกเลย เราจะ ใช่ ใช่ครับผมใช่มันคือชุดจ็อกเกอร์สีเขียวทุกคนครับมันจะมีสีเรามีหลายสีเลยป่ะชุดนี้ถ้าเป็นใน Free Fire นะมีสีแดงมีสีเหลืองอะไรก็ว่าไปนะครับ
จริงเหรอ อื
เอาอะไรทุกคน
ม
เอาว่านี่ปาเราอยู่ใน map Free Fire ไม่ปาแต่ map Free Fire ที่บอกเลยนะเป็น map Free Fire ที่ตั้งแต่พี่เกิดมาในชีวิตเป็น map Minecraft แรกที่พี่คิดว่าโคตรเหมือนที่สุดในโลกทุกคนครับ
ใช่เหรอ
จริงๆใช่ครับ
ไม่ไม่รู้เลยว่ามันเหมือนยังไงอ่ะ
เหมือนยังไงรู้ไหมป่ะอันนี้อ่ะ น้องน้องลองกด เอส ซี แล้วน้องลองกดพวก setting ดูฟังเสียงดูฟังเสียงเวลาอ่ะลองฟังเสียงกดดูพวก
อี เอส ซี
setting อะไรเงี้ยฟังเสียงดู
เดี๋ยวน้องต้องเปิดเสียงก่อนนะคะ
เป็นไง
เพราะว่าน้องไม่ได้เปิดเสียง
ใช่ปรับเสียงดูอ่ะ
โอ้ปิด
ปรับเสียงดูครับโคตรปกเลยโคตรจะเหมือนแบบเหมือนเป๊ะอะครับอืมลองปรับดูนะได้ยัง ได้ยัง
อันนี้มันเสียงเพลงนี่หว่า อ๋อ โอ้ เสียงกดทุกคน
ใช่ไหมได้ยินไหม เสียงกดปะได้เสียงกดปะเมื่อกี้ไฟปะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวเราแล้วน้องดูที่ต่อมันดูที่ต่อนี่ยังไม่หมดนี่มันดูนี่มันดูนี่นี่อ่ะเปิดเสียงนะ
ฮะ
เนี่ย
อืม เฮ้ย
เสียงเกม Free Fire ไหม ใช่ไหม
เออเออ ใช่ เอาใหม่
ฟังใหม่ฟังใหม่
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ย เนี่ย แอะ เฮ้
เดี๋ยวนะลิขสิทธิ์ไหมถามก่อน ถาม ถามก่อนเออเออ
ลิขสิทธิ์ดิลิขสิทธิ์ดิลิขสิทธิ์ดิเออระวังไว้นั่นแหละนะฮะปลาเห็นข้างหน้าไหม
นั่นแหละ เออ
rank heroic ได้ rank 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 Grand เขาเรียกว่า rank Grand นี่ทุกคนครับ
แรงแกรนเหรอมันสีนี่เหรอ
มีนี่ rank Grand เอ้ยฮัลโหลมันฮัลโหลว่ะมันฮัลโหลเราว่ะทุกคนนี่ครับนี่คือ
ฮัลโหล
rank Grand ปลาเก้าอี้
อ๋อเคเดอร์นะคะ
rank Grand ดูเห็นไหมข้างหลังอ่ะมีเก้าอี้
นี่
rank Grand ด้วยโคตรเหมือนเลยครับทุกคนแล้วก็นี่คือเครดิตคนสร้างนะครับทุกคนคนสร้างเก่งมากแล้วเราจะไปเล่นไงอ่ะ
เช็ดเค ทำได้ไง ใช่เก่งมากเลยนะคะทุกคน
เราจะไปเล่นไงดีเออมันจะมีวิธีกดอยู่นะกดไปนะผมกดตรงไหนวะดูก่อน
อืม
ปานี่ก่อนเราไปเล่นเกมเราไปดู shop กันเดี๋ยวมาเข้า shop ไปเลยครับนี่ครับพุ่งเข้า
ไปไหน
shop มา
ปุ๊บ
เข้า shop มาเชมีชุดโกจ็อกเกอร์มาทุกคนครับโคตรเท่อะ
ว้าว นี่ไง โจ๊กเกอร์สีเขียวนี่ชุดที่พี่ใส่ก็คือแนวนี้นะคะ
เห็นปะ เฮ้ยอยากได้สีแดงจังเลย อยากได้สีแดงอ่ะสีแดงโคตรเท่เลยเนี่ยนี่มันชุดไอ้นี่นี่มาทุกคนชุดเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ฉลาดไอ้เกมไอ้ฉลาดเกมมันสักอย่างอ่ะเฮ้ยมีมีนี่สมด้วยเหรอ
ลักกี้รอยัล
Lucky Royale อ้าว
พี่แซมจับอะไรอ่ะ
อ๋อหายไปแล้วอ้าว โทษทีไปจับอะไรเล่นก็ไม่รู้แล้วมันจะเอา Lucky Royale ไงมันต้องเสกของมันต้องเสกเงินมาแน่เลยเอ้าเฮ้ยชุดหายชุดไหนอ่ะ เอ้า
พี่แซมทำอะไรอ่ะ
พี่ไปกดชุดหรือเปล่าวะไม่รู้เผื่อไปกดชุดมั้งเอาช่างมันครับไปทุกคนไป
เฮ้ย พี่แซมบอกพี่แซมลงไปข้างล่างเลยอ่ะ
จริงเหรอเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่เมื่อกี้
ฮึบฮึบ เห็นได้เลย
เอ้ย มันทำอะไรของมัน
ไม่มีเงินอ่ะไม่มีเงินอ่ะไปไปทุกคนไปกลับเราไปเลือกเกมกันทุกคนไปตามมาบานี่
ไปไป ไปไปไป
แล้วก็น้องเข้าไปคำว่าสตาร์ทเลยเนี่ยสตาร์ทแต่ว่าข้างหลังอ่ะ
ไหนสตาร์ทสตาร์ทไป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 สตาร์ท
นี่นี่ตรงนี้เข้าไปเลยพุ่งเข้าไปฟึบเข้าไปฮึบโอเคมา
โอเค
แล้วเลือกด่านนี่เป็นโหมด train training ไปฮึบ
training เหรอ
ไปได้ไหมอ๋อโอเคต้องกดทุบกดทุบมาเลยป่ะกดทุบกดกดรัวๆกดทุบรัวๆอ๋อเมื่อกี้พี่ได้มาแล้วนี่ไงชุดอ่ะ
ทุบ โอเค
มันนึงนะมันก็ใช้ไงอ่ะ
อ่าได้แล้ว
นี่ไงได้พี่พี่พี่ไปชุดยัง
เป็นชุดแล้วโอเค
อ่า แล้วก็กดไปเริ่มเริ่มเลยครับกดเริ่มมากดเริ่มมา
เฮ้ยเสียงโคตรเหมือน
นี่ไงโหมดฝึกซ้อมเฮ้ยโหมดฝึกซ้อมโคตรเหมือนป่ะจะได้ป่ะแล้วจะมีกล่องนี่เป็นกล่องสมให้กล่องปืนนี่ไงมาดูปืนดิ
โอ้โห
มีไอ้วอลด้วยป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพากันเล่นไอ้ไอ้ไอ้วอลนี่ไงอ๋อนี่ไงเราเอาไอ้วอลไอ้วอลแล้วรัวๆป่ะดูคาตานะ
เอาอะ เอามัน โอเค
กดหยิบไปเลยกดหยิบเลยเห็นไหมไอ้วอลปืนอะไรดีทุกคนครับปืนอะไรดีฮะมี เอ เค เล่น เอ เค ดีกว่า เอ เค มี
เอาให้มาให้หมดเลย
ซองควง
แล้วก็
มี Desert โอ้โหเอาปืนหลักๆแล้วกันที่เราต้องเล่นนะฮะมี
ไอวอล ไอวอลเอามากี่อันน่ะ
เอดับเบิลยูเอ็ม ไอ้คนละอันคนละอัน
อ้าวน้องเอามาหมดเลย
เฮ้ยลองยิงดิเฮ้ยเสียงโคตรเหมือนปานี่ปะ
หืม
ดูซองควง โอ้ยโคตรเหมือนอ่ะ เฮ้ย Desert สีทอง เอ ดับเบิลยู โอ้ยโคตรเหมือนฟ้าเหมือนมาก
โอ้โห
เหมือนมาก
อะไรวะเนี่ย ทำไมมันเหมือนจัง
นี่อันนี้จะเป็นของแต่งปะเออนี่ชุดเกราะปะชุดเกราะนี่นี่อ่ะเกราะสี่เกราะสี่ ดูนะครับอันนี้คือมันอัปเดตเลยนะทุกคนอัปเดตก็คือว่านี่มันมีเกราะสี่เกราะสามด้วยเห็นปะ
โอเค
นี่มีเกราะสี่เกราะสามทุกคนครับแต่ใส่หมวกไม่ได้ครับ
ต้องใส่เกราะใช่ไหม โอเคใส่หมวกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
นี่เป็นนี่ปลาอันนี้เป็น bandage อันนี้เป็นเป็นยานั่นกดคลิกได้ไหมคลิกเรื่องไงต่อ นี่โอ้กินแล้วมันจะเป็นเลือดเกาะปลานี่ไอ้ไอ้ควันอ่ะจะได้ปะควันอ่ะควันในในในเกมนะครับทุกคน
อ๋อ
ปลาไปเดี๋ยวเราลองไปนี่ดูมา
โอ้ยเฮปปี้น้องเหลือน้อยน้องต้องกินก่อน
เฮ้ยปลาพี่เป็นไรอ่ะพี่เป็นไรปลาพี่ไปแล้วนะ
โอเค พี่แซมไปไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอกัน เป็นไปฝึกไปฝึกไปฝึกยิงไปฝึกยิง
พี่แซม
เฮ้ยผมมาแล้วทุกคนโว้
น้องต้องทำไงอะ
ปลาแบบโคตรเหมือนยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่งเดี๋ยวมันก็วางมาเอง
เฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ย เดี๋ยวมันเหมือนเกินไปไหมพี่
ยิงยิงนี่ ยิงนี่ โคตรเหมือนทุกคนครับเหมือนมาก
พี่
เหมือนปะ
ยิงยิง
ปลาลงไม้บอเดี๋ยวลงไม้บอลงไม้บอ
เนี่ย
เฮ้ยไม้บอ
เอ้ย
<laughs> โคตรเหมือนอ่ะทุกคนไอ้บอสีแดง
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนมากทุกคน
พี่แซม
เฮ้ยสวัสดีปลา
กันกันเฮ้ยไอวอลหมดพี่แซม
นี่ปลาปลาปลา ใช่พี่เอามานิดเดียวเองเหมือนกันนี่ปลาตรงนี้มันน่าจะมีเตอร์ไอ้วอลข้างบนนะถ้าจะไม่ผิด
ปิ้ว
อ่าตรงนี้ไม่มีครับไม่มีเตอร์วอล
โอ้ยพี่แซมกดชีฟพี่แซม
กดที่ไหม เล็งเหรอเล็งเป้าเหรอ
ใช่
อ๋อเล็งเป้าทุกคนครับกดชิปเล็งเป้าครับทุกคนเบ้ง
คุณทุกคน โคตรเอาค่ะ
โอ้ยเหมือนมาก เฮ้ยมันมีเลเซอร์ด้วยป่ะเห็นปะ
เออใช่ใช่
ไปป่ะป่ะป่ะนี่เราก่อนเราไปยิงกันนี่เรามาดู map เรามาดู map มาดู map นี่มาดู map ดู
ไหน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 พี่แซมอยู่ตรงไหนน้องงงโอเค
ลงมาลงมาลงนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่
ว้าว
มาลงมาลงมาลงมานี่เรามาดู
โอ้
map ครับทุกคน
ว้าว
อันนี้เป็นอันนี้จะเป็นโรงรถนะครับตรงนี้จะเป็นโรงรถเหมือนมากเลยเนาะ
โคตรเหมือนเลยนะคะทุกคน
อ่า เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันทุกคนโกดังข้างหลังนี่ตรงนี้
ไหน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 เราไปดู
นี่ตรงนี้มีรถจริงด้วยครับนี่เขาทำเหมือนมากเลยนะแล้วตรงนี้มีที่แอบใช่เหมือนกันเลยครับทุกคน
โอ้ทุกคนใครที่ชอบเล่น
มีสปาร์ต้าด้วยนี่ นี่ตายซะ
Free Fire นี่แบบว่า
เฮ้ยพี่ลอยได้อ๋อนี่เป็นยางฟ้ามันเหมือนยางเป็นยางรถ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 
ชอบเลยนะคะ ไหนนะหนึ่งสองสาม
ยางรถยางรถยางรถ
เฮ้ย เฮ้ยเช็ดเท่โคตรเอา
ยางมันคือยางรถมันคือยางรถยางรถก็เหมือนแล้วนี่จะเป็นอะไร เป็นเหมือนเป็นโกดังเก็บของเนี่ยตรงนี้เนาะโกดังใหญ่ใช่ไหม
อืม ใช่ ว้า
เบ้ง เอดับเบิลยู
ว
เอ ดับเบิลยู มันมีสกง skin ด้วยว่ะทุกคน
เชส skin ด้วยนะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์พี่จำได้ตามมาตามมาตรงนี้นี่ไงตู้คอนเทนเนอร์โคตรเหมือน
โอ้
เหมือนมากตู้คอนเทนเนอร์เห็นปะ
แล้วดู skin สิ นี่แน่
แต่ว่า map มันก็ไม่ค่อยเหมือนแบบไม่ค่อยสวยอะไรมากทุกคนแต่ว่าดูข้างบนดิป่ะมี map อื่นที่เราให้ไปเล่นอีกได้ทุกคนเห็นปะแผนที่บนอ่ะเห็นปะ
แต่ โอ้ ใช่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 
map มีเยอะนะครับผมนะ
มีอย่างเยอะเลยนะคะทุกคนโอ้โหลองโหลดมาเล่นดูนะคะ
เออใช่
มันอาจจะชอบได้อาจจะ
ใช่เดี๋ยวทุกคนอยากให้ผมไปแบบอยากให้ลองต่อก็สามารถเดี๋ยว
ตอบโจทย์คุณ
อี พี เนี้ยเรารีวิวแบบนี้กันถ้าอยากให้รีวิว map อื่นนี่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะ
ใช่แล้วนี่
มาป่ะ เรามาลองยิงดีกว่ามาอยากลองนัวครับมา
หมดแล้ว อ้าวน้อง
อ่ะมาดิ
อะ มาดิ
พร้อมนัวเปล่า
พร้อม
มาดิ
หนึ่งสองสาม
มาดิมาลองยิงดูลองยิงดู เบ้งเบ้งเอาดิ เอาดิ อุ้ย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 เราเราต้องเล็งเป้าสีเขียวไว้ทุกคนเป้าสีเขียวคือเล็งเป้าอุ้ยอุ้ยยิงแม่นเกินนะ มาดิอุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด อ๋อปืนอันนึงเท่ากับกระสุนนัดนึงครับทุกคน
ใช่
โอ้โอ้โอ้จะตายจะตายมาดิ
โอ้โห
เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
เอ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิเข้ามาดิ
เอ้ย
เอาดิเข้ามาดิ
เอ้ย
เอาดิเอาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
อ้า
เอาดิ
ตา
เอาดิตายแล้วเกินไหนมาตายแล้วเกินไหน
ย ตายก็กดไอ้นี่ใหม่ไง เกิดใหม่ไง แล้วก็เกิดมา
อ๋อเกิดใหม่อ๋ออ๋อเฮ้ยมาดิ
โคตรไอ้นี่เลยอ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง เอาดิดิดีเซิร์ตดีเซิร์ตดีเซิร์ตงั้นหัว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 
อ๋อ มันได้เหรอพี่
เอ้ยงั้นหัวงั้นหัว ไม่รู้ไม่รู้ลองดูลองดูงั้นหัวงั้นหัว
อ้าวหมดแล้วอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิยิงรัวยิงรัวเฮ้ยเฮ้ยดาวคานาคานาเออ
หมดแล้ ว หมดแล้ว
เป็นไงล่ะครับโคตรโกงอะครับน้องๆโอ้โห
ตายเออ เราต้องกลับไปที่ห้องปืนไปเอาปืนกันนะคะทุกคน
ใช่เป็นแบบเกรียนมากเลยทุกคนครับใครอยากลองโหลดมาเล่นก็ลองโหลดเล่นดูนะทุกคนนะหรืออยากให้รีวิวต่อใน
ใช่แล้วนะคะ
part หน้าสามารถคอมเมนต์ได้ด้วยกันนะครับทุกคนเหมือนมากเหมือนแบบเหมือนเวอร์นะตั้งแต่ ice wall เลยทุกคนครับ
อืม ใช่เหมือนเวอร์มากค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวลองซื้อ
ice wall คิดว่าเหมือนไหมป่ะ
ฮะ
ice wall อะ ice wall เหมือนมากเลยนะ
เหมือนค่ะ เหมือน
อ๋อ ice wall พี่หายไปแล้วมันน่าอยู่ได้แป๊บเดียวเฮ้ยเรายิงคอยยิงเรายิงคนได้นะไอ้พวกนี้เห็นปะมันมี bot อยู่
โอเค นี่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 เดี๋ยวเราจะลองไปหาพี่แซมดูนะคะ
นี่
โอ
นี่
พี่แซม
ยิงคนนี่อะไร
น้องมาแล้ว
น้องที่ไหน
ฮะ
น้องที่ไหน
มาแล้ว
น้องที่ไหน ข้างบนเหรอเฮ้ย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 
ฮะ โอ๊ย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 วางไอวอลก่อนนะคะทุกคน
นี่นี่นี่ เฮ้ยกระทะเฮ้ยไอวอลไอวอลวางไอวอล
<laughs> เอ้ยลืม bandage ลืม bandage
มีการวางไอวอล มาเดมาเดฟันนะฟันนะ
อ่า
นี่อ่ะนี่อ่ะ
พี่แซมเขาโหดนะ
ตอนนั้นมันก็แรงเหมือนดาบเลยทุกคน
พี่แซมเขาโหดยิงยิงปืนนะฮะ
โดนโดนตั้งแต่ Free Fire แล้วครับทุกคน โอเคไม่ต้องไปคลิปแบบมาเดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี หน้าเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราพาไปโดดร่มจริงๆทุกคนโอเคปาไปคลิปเลยครับ
ใช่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 เป็นไงกันบ้างคะ
ให้ปาไปดีกว่าแล้วกัน
ชอบไหมคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กด subscribe ให้กับช่อง เอ่อราฟาเอลแล้วก็พี่แซมไซโคนด้วยใช่ไหม
ราเฟลสักคน ใช่แล้วครับนั่นนะเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะอ้าตาย
อ่าโอเค นี่ไงไปถ้างั้นเราไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบาย